โอเคครับกลับมาอยู่กับ เอ็ม เจ กันต่อนะครับวันนี้เราจะไปเข้าป่ากัน วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่ากับ Green Hell ชื่อมันขัดแย้งกันโคตรๆเลยเนาะเกมเนี้ย Green แล้วก็ Hell ซะงั้นเลย วันนี้เราก็จะไปเข้าป่าอยู่ในป่ากันดีกว่าครับไม่รู้จะสงบสุขหรือเปล่านะสำหรับเกมนี้ แต่ผมลองเล่นสักหน่อยแล้วแหละครับ สนุกดีนะ จัดไป มันมีระบบ multi มาไงครับ ระบบใหม่ของเกมเนี่ย ผมก็เลยมาเล่นกับเพื่อนๆของเรานะ เดี๋ยวเราเข้าไปรู้จักเขาในเกมกันครับ ขอเริ่มเกมก่อนนะ จัดไปครับผม ชึบ โอเค แล้วก็เข้ามาสู่ป่าเรียบร้อยนี่ไงบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ แต่รอบนี้ผมเกิดตรงทะเลนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่ใครเนี่ยสองคนเนี้ย โด
อ้าวก็เดินมาด้วยกันฮัลโหล
เป็นผู้หลงป่าเหมือนกัน
ลืมกันแล้วเหรอ
เดินมาด้วยกันใช่
ใช่ไหมเนี่ยสองคนเนี้ย <laughs> สุดเศร้าเลย
ใช่ครับ
เรามีเพื่อนทั้งหมดสองคนครับ ก็คือโม กับน้องอันครับ นี่ไง ก็จะมากันสองคน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ให้นะครับ
น้องอันเขาหลงป่าเขากลัวจนหัวเขาขาวเลยอะ
โด เข้าป่าปุ๊บแก่ทันที
ใช่ไหมกลัวจนหัวขาว
เออ
สุดยอดมาก
<chuckles> เข้าป่าแล้วแก่
<laughs> โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับเกม
ผมพี่เป็นทรงไงอะ
เรามาดูไอ้นี่กันก่อนครับ info ของเกม มันจะมีอยู่ที่นาฬิกามือถือเรานั่นเอง เวลาเรากด F ขึ้นมา
นาฬิกามือถือ
มันก็จะมีนาฬิกาข้อมือ
โอ้โฮ
ถ้าเราเลื่อนเมาส์ขึ้น
อ้อ
หรือลง มันก็จะบอก
อู
อย่างอื่นต่างไป
้
มีแผนที่บอกว่าเราอยู่ตรงไหน
ว้าว
แล้วก็ระบบต่างๆ สีแดงคืออะไรนะโม
สีแดงคือโปรตีน
อ๋อ แล้วก็สีเหลืองคือ
คาร์โบไฮเดรต
ไอ้สองอันเนี้ยเราต้องไปหาเอาครับ โอเคไป เริ่มสำรวจป่ากันดีกว่าตอนนี้
เฮ้ยตอนซื้อนาฬิกามาลืมดูคู่มืออะ
ใช่
นี่ฉันเดินเข้ามาในป่าโดยที่ไม่รู้ตัวว่ามีเทคโนโลยีสุดยอดขนาดนี้อยู่ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ไหม
อย่างแจ่มเลยทีเดียว <laughs> โอเคไป สำรวจกันก่อนครับ หาบ้านอยู่กันก่อนนะ part แรก จัดไป
อุ๊ย
โอ้ระวังงูนะ
เห็ดอันนี้กินได้หรือเปล่าครับเนี่ย?
ถ้าสีมันไม่แปลกอะน่าจะกินได้พี่เก็บแล้วกัน
เอ่อไม่ยุ่งดีกว่า <chuckles>
นี่มีที่ดักปลาด้วย เอาบูพินตรงนี้
แจม
พิพิธแถบ
คือเจได้ปุ๊บเราก็ได้อะ
อ๋อ
แต่ที่กรองน้ำเราก็หายไปโอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่โอเค
ห้าสิบเอ็ด สิบเก้า
ไม่ใช่ที่กรองน้ำที่ดักปลา
คือ
เหรอ
เออเป็น fish trap
อ๋อ
ไม้ตก ไม้ตักปลาครับ เขาบอก
ตรงนี้มี
อืม
บอกแปลไทย
water filter
ตรงนี้มีกระเป๋าครับ
แจม
มีอะไร
มีขนมขบเคี้ยวอีกแล้ว
คลับคลับ
ขนม everywhere
เฮ้ย painkiller ก็มีนะ สำคัญเก็บ painkiller ไว้เลย
โอ้ ยาแก้ปวด
ไหน
นี่ครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้
เก็บเลยเก็บเลย
โอเคครับ
เรามีเราสร้างกล่องได้แล้ว
ส่วนพี่ไปเก็บมะพร้าวได้แล้วเหรอแจม
ใช่ เราสร้างกล่องใหญ่ได้แล้ว
เจซูดอะไรเข้าไปเมื่อกี้
รูดน้ำ
ซูดน้ำมะพร้าวเหรอ
ใช่
อ้าวแล้วเอามะพร้าวเปล่าให้เราอื้อหือสุดยอด
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านให้ให้ เดี๋ยวคราวนี้จะดูทิศดีๆแล้ว เราต้องลง S
แล้วรอบนี้ไม่มีก้อนหินแล้ว
ต้องลง S ในลายเนี้ย ยาวๆเลย ลายสิบเก้า
ขอหาอาวุธแป๊บนึงนะ
ห้าสิบเอ็ด
โอ้ ดอกไม้เต็มเลย อุ๊ย ตัวอะไร เฮ้ย พี่โมครับ ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
อะไรหรอ
อะไรอะ
จากัวครับ จากัว
ไหน
เฮ้ยลงน้ำเลย
ใช่ไหมนะ
โดดลงน้ำ
ไม่ใช่
ใช่
โดดลงน้ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอา
คา
<chuckles>
เวกรรม
โบนาร่าคาโบนาร่า
โอ้โห
มองเห็นไกล ๆ
มันชื่ออะไรนะใครรู้ชื่อมันบ้างเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอปอก
อืม เห็นตัวไกลๆ
หา
ลาย ๆ นี่นึกว่าใช่นะเนี่ย ตกใจหมดเลย
เซ็งเลย อันนี้เราอยู่น้ำตก
มีใครหิวน้ำไหม
น้ำน่าจะกินได้หรือเปล่า เฮ้ย อย่ากินเลย เพราะติด
ไม่ต้องกิน
เพราะติดพยาธิมันจะอ้วกแตกอ้วกแตน
ใช่
เราจะมาขึ้นเขากัน
อ๋อกดได้แล้วครับ
เอาได้แล้วเหรออ้าวโอ
ดู
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
เคงั้นคราฟเลย
สองคนกำลังมีปัญหากับการขึ้นเขานะครับ สุดยอดมากอะ ตอนนี้กำลังหาบ้านกันต่อไป
เออ ก้อนหินเยอะมากเลยอะ
ใช่ เก็บก้อนหินไว้อะน่าจะดี
เก็บรัว ๆ เลยแล้วกัน
เดินรัวๆเลยพวกเรา
สรุปคาปิดาร่าคาปิดาด้าช่างมันเถอะไม่มี
ใช่ครับ
คาบู
ใครพยายามที่จะคิดถึงชื่อมันเลยเหรอ
คาปานาร่าป่ะ
คาโบนารา
คาโบนาร่า
คาบานาร่าอืม
อร่อย <chuckles>
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ
เฮ้ย อ๋อ ชาเม็ด
สมเสร็จ
เออ สมเสร็จชาเม็ดคืออะไรวะ ชาเม็ด อีหยังชาเม็ด
โอ้ตายละ
อีหยังชาเม็ดวะ
อะไรอะ
เสียงคนป่า
อะไรอะไร อ้าวไหนวะ
ได้ยินป่ะ เฮยาเฮยา
ไม่ได้ยิน
ล้อล้อไปล้อไป
ไม่ได้ยิน
ข้างล่าง โอ้ยาเฮโยเนี่ย หลงซะแล้วสิท่าน ฮะ
พันเจอยู่ไหน
ตอนนี้
อยู่ข้างล่าง
เราหลงกับทั้งพรานเจแล้ว
พันเจ
ฮะ หลงซะแล้วสิท่าน
โอเคแล้วแล้วแล้ว
คราวนี้จะไม่ทำให้หลงทางนะ แน่นอน <laughs> ครั้งที่แล้วก็งง
เราต้อง confirm ว่ามีใครได้ยิน ใครไม่ได้ยินบ้างแล้วล่ะครับคราวนี้
ฮะ
อะไรนะครับ ไอ้ อูวะ วะ <chuckles>
ยูอาเบ ยูอาเบ
อ๋อ
อะไรวะ
โยเบ
<laughs>
โยเบ
เฮ้ย ใครเก็บไอ้ตรงนี้ได้มั่งอะเนี่ย
ฮึบ
มามา
ไหนครับ
ดอกไม้เนี่ย
จัดไปเพ่
ตอน ตอนนี้เราขยัดพลังงานไว้เยอะๆก่อนนะ
จัดไปเพ่ จัดไปพี่
เอาให้แบบใกล้ๆก่อนใช่
ให้เราใช้คนเดียวใช่ไหม
เราเจอแหล่งน้ำที่หาปลาได้อยู่ตรงนี้
ว้า ว
เฮ้ยลองกินได้ไหมอ่ะ
อย่าพึ่งเลย
น้องกบนอนตายอยู่ตรงเนี้ยครับ
อู้
เก็บไหมครับเนี่ย?
เก็บเลยครับเก็บเลยครับเอาเนื้อ
เก็บไปเลย ขออาบน้ำนะ
harvest อะ
มานี่
เออรู้สึกดีจังเลยโอเค
เนี่ยเราใกล้แล้ว เรายี่สิบสามแล้วใช่ไหม นั่นไง สวย
มีปลามาตอมด้วยครับตรงนู้น อ้าว เดินหนีไปแล้ว
เฮ้ยฉกปลาได้เปล่าฉกปลาฉกปลา
นะครับ ลองดู ฮึบ เฮ้ย ได้ด้วยเว้ยเฮ้ย
แจม
เฮ้ยโอ้
เฮ้ย เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดัก
เอาล่ะ
เดี๋ยวเรามาดักปลาเอา
เยี่ยม
เดี๋ยวเรามาดักปลาเอาง่ายกว่า
โอเคโอเคโอเคหาที่พักก่อน
โอเคเราเจอบ้านที่พักแล้วครับ
ว้า ว
นี่ไงสุดยอด
เย้
ที่เราจะพักกันตรงนี้เลยยาวๆไป ก็จะเป็นที่พักของเรานั่นเองครับ จัดไปสำรวจบ้านกันดีกว่าของเรา ต้องมีอะไรข้างในแน่นอน
มีที่ซุกหัวนอนแล้ว
สุดยอด กว่าจะเดินถึงกัน <laughs> โอ้เศร้าเลย ขอเก็บของตามบ้านก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาสร้างแคมป์ไฟกันครับ มันจะมีอาหารตามเนี้ยเราก็กินได้เลยอะอาหารที่ตกอยู่ตามพื้นพวกชิปพวกอะไรอะกินเอา
แถวนี้ไม่มีอะไรหรอ
energy ก่อนตอนเนี้ย
โอเค
แล้วก็ที่กรองน้ำมีหมดใช่ปะ เหมือนเดิม
มีมี
แจม สุดยอดมาก
ทูบไม่เอายังไม่ง่วง
เหมือนที่นี่มันจะเป็นที่ซ่องสุมอะ
อืม เขาบอกว่ามันเป็นแหล่งคนเก่า
ที่ If you want to play with the snowman ฮะมันผลิตน้ำแข็งเหรอเฮ้ย
ผลิตน้ำแข็งกลางป่า
อะไรวะเนี่ย ขาวๆนี่คืออะไรอ่ะ
ว้าว
โอเค เราจะมาสร้างแคมป์ไฟกันนะครับ เพื่อจะมาอยู่ตรงนี้กันถาวรไง แล้วก็คราฟกันโลด เราต้องสร้างซุ้มก่อนเนาะ เพราะว่ามันจะได้กันน้ำได้ใช่ไหม นี่ตรงนี้
แถวนี้มีกับดักปะ
มี มีข้างบนปะกับดักหมูหมา นี่ไงสร้าง
โอเค
อืม
เฟรม
โอเคค่ะ
แล้วก็
สิ่งที่ต้องใช้ไม้ใหญ่สี่อันไม้ยาว
ไม้ส่ง
small fire small fire
งั้นจะไปเลย
<laughs>
ชะบะ
ปับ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 
ชะบะ
แล้วก็
เพื่อกิ่งไม้ไม่พอ
ตอนนี้เราสามารถใช้
เติมแป๊บ
energy ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ จัดไป ฝนตกแล้ว feel โคตรดี โคตรชอบ
เราต้องการเถาวัลย์
เดี๋ยวเตรียมไอ้นั่นไว้ให้ ข้างบนไว้ให้
ทำงานกันเถอะผลไม้เต็มเลยเก็บ
เสร็จแล้วค่ะ
สวย
หลังคาค่ะ
จัดไป ปาล์มป้าที่เราต้องการที่เรามี
เวลา อุ๊ย
นี่นี่ไงต้นปาล์มเพียบเลยใบปาล์ม
เฮ้ยมีแล้วมีแล้วเก็บสต็อกไปแล้วข้างๆ
กิ่งไม้เอามา
โอเค
แจมนี่นะ
ถางตรงใกล้ๆบ้านเราก็ได้จะได้เคลียร์ให้มันหายรกนะ
นี่นะ
โอเคนี่ครับ เราก็สร้างแคมป์ไฟของเราเรียบร้อย ข้างบนเนี่ยจะเป็นตัวกันฝนนะ ไม่ให้แคมป์ตรงนี้ไฟดับครับ เราก็ต้องก่อไฟกันก่อน ได้เวลาก่อไฟ การก่อไฟก็ใช้ไม้สองอันเนี่ยแหละ
เย้
นี่ ชึบ ทำตัวก่อก่อน หนึ่งรอบ เราก็ต้องมานั่งปั่นไฟอีกรอบหนึ่ง โดยใช้ไฟเบอร์นะ ไฟเบอร์ก็รอให้หญ้าแห้งครับ มันก็จะเป็นไฟเบอร์พวกนี้แหละ ก็ปั่นไป เฮ้ยเดี๋ยวนะ Energy ไม่พอ เราต้องนอนกันก่อนปะวะ
อ้าว
เอากาม
โอเค ขอนอนก่อน
ไปไปพักก่อนไปพักก่อนไปพักก่อน
โอเค Energy น้อยเกิน ปั่นไฟไม่ได้อีกโคตรเศร้า ขอนอนก่อน ชึบ โอเค พร้อมลุยครับ เราตื่นจากการนอนมาเรียบร้อย เพื่อไม่ได้กินข้าวสักทีเนี่ย ต้องมารอ
อืม
energy สุดเศร้าเลยทีเดียวเชียร์อ่ะฮะ ไป รอบปั่นไฟ
แล้วจะปั่นกลางฝนเนี่ยนะ
จัดไป skill การปั่นไฟระดับเทพ
เอาจริงดิ
ได้วะเนี่ย
อือหือโอ้โหย
ว้าว
นี่ไงเรา ได้แล้ว ได้เวลาเล่นรอบกอง้ไฟ
เย
อย่า
สุดยอ ด
อูกะอูกะ
ฮะ
อูกะอูกะ
โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับการตั้งรกรากแล้วนะ เขาเรียกว่าตั้งรกรากของเรา สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว
สรุปจะไม่กลับบ้านแล้วใช่ไหมจะอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่ อยู่ในป่ามีความสุขสุด
เอาจริงเหรอ
<laughs> โอเค
อืม
เย
วันนี้ก็ไปแล้วครั้บผม เจอกัน part หน้าครั
สวัสดีค่ะ
บ
อา อบอุ่น
อบอุ่นสุดๆอะ
อือฮึ